เกษตรอำเภอเปือยน้อย รวมพลังนำเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตร ประสานมือกับอาจารย์จากคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประชุมชี้แจงโครงการวิจัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ได้รับสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อม เป้าหมายคือการพัฒนาความเข้มแข็งของชุมชนและสังคมให้แข็งแรงคือไม้ไผ่ เพื่อให้เกษตรกรเฮาสู้กับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงได้แน่วแน่ นอกจากสิวิจัยแล้ว ยังมีการส่งเสริมแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืน บ่แม่นเพียงแต่ปลูกพืชไปวันๆเด้ออยากให้เกษตรกรมีความรู้ รู้จักปรับตัว รู้จักพัฒนาเจ้าของ ให้การเกษตรเฮาคืบหน้าบ่หยุด งานนี้บ่แม่นมาเว้ากันเล่นๆ แต่ยังมีการแจกเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียว มขหกสิบขีดสองให้ทดลองเพาะปลูกในพื้นที่ดินเค็ม ซึ่งนับว่าเป็นความท้าทายสุดๆ เกษตรกรสิบไร่ที่เข้าร่วมโครงการคือฮีโร่ผู้กล้าหาญแห่งวงการเกษตรเลยะเด้อ ลุ้นกันว่าข้าวเหนียวแปลงนี้สิเติบโตสวยคือพระจันทร์วันเพ็ญบ่เฮ็ดการเกษตรบ่แม่นเรื่องง่ายดอก แต่มันก็บ่ยากเกินความตั้งใจ ขอให้พี่น้องเกษตรกรเฮาสู้สู้ วางแผนให้ดี ข้าวงามแน่เด้อถ้าปลูกแล้วข้าวงามคือสุด หมู่บ้านอาจต้องเตรียมจัดมหกรรมกินข้าวเหนียวแซ่บเด้ ไปเยี่ยมสวนผักกูดบ้านเฮาเกษตรอำเภอเปือยน้อยพร้อมพวกพ้องเจ้าหน้าที่เกษตร แวะไปเยี่ยมสวนผักกูดบ้านสวนพอใจของนางสมสมัย ทันบาน เกษตรกรบ้านหัวขัว หมู่เจ็ด ตำบลเปือยน้อย อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น สวนผักกูดนี้ปลูกแบบอินทรีย์แท้ๆ ปลอดสารเคมี บ่มีฉีดยาฆ่าแมง บ่มีใส่ปุ๋ยเคมี เลิศว่าปลูกแบบรักโลกรักสุขภาพสุดสุด
ผักกูดสวนพอใจของศูนย์เครือข่ายสปกอำเภอเปือยน้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดผักกูดหรือว่าต้นผักกูดนะคะ สามารถติดต่อกับทางประธานศูนย์เครือข่ายสปกได้โดยตรงเลยนะคะ
สิเอาไปเฮ็ดแกง ผัด ยำ ใส่วุ้นเส้นกับหมูสับก็แซ่บคัก ถ้าเอาไปขายก็บ่ต้องเฮ็ดมาร์เก็ตติ้งให้ยุ่งยาก ลูกค้าก็รู้ว่าแซ่บแน่นอน แถมที่สวนยังมีกล้าผักกูดขายนำเด้อ เกษตรอำเภอเปือยน้อยนำทีมเจ้าหน้าที่เกษตร มาลุยแจกชีวภัณฑ์บ่ใช้ยาให้เกษตรกรรู้จักกำจัดศัตรูพืชแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บ่ต้องฟาดสารเคมีให้โตแมงหัวหมุน แต่ให้พืชแข็งแกร่งโตเองแบบฟิตปั๋ง นอกจากกำจัดแมงแบบซอฟต์ๆแล้ว ยังสอนเรื่องดิน ปุ๋ย เทคโนโลยีใหม่ใหม่ ให้พี่น้องเกษตรกรรู้จักเฮ็ดแนวทางใหม่ที่เข้ากับพื้นที่กับสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป นี่คือเฮ็ดให้การปลูกพืชง่ายขึ้นแบบบ่ต้องนั่งกุมขมับ งานนี้มีเกษตรกร ห้าสิบ รายเข้าร่วม สู้ไปนำกันเด้อ ขอให้พืชงาม โตไวคือมีหมอลำมาลำให้ฟังข้างต้นไม้ พี่น้องมามื้อนี้เกษตรเปือยน้อยนำของดีมาฝากเด้อจ้า สุดท้ายสิเป็นจั่งใดติดตามกันโลด
ก็พอดีได้หัวหน้า แม่นมันต้องมีแสงนำแน่ แม่นเพราะว่าเอาไว้มันก็บ่เป็นหน่วยบ่เป็นหยังสิแหม ให้มันมี
อันนี้เบอร์ไหนนำครับเนี่ยเบอร์ไหนครับรู้สึกตรงกลางหรือเปล่าครับนำอยู่ตอนนี้ครับโอ้โห นำมาแล้วครับนำมาแล้ว